ต้อง
เบอร์5กี่ไร่นะบาง10เท่าไหร่
18 ไร่
18 ไร่ได้ไปแล้ว
6 อุ้ม
6 อุ้มเหลืออีกประมาณ
ครับ 2 อุ้ม
2อุ้มเป็น8อุ้ม
8 อุ้ม
ตีคร่าวๆก่อน18 ไร่16 ตันตอนนี้มีแน่ๆแล้ว
น่าจะ ประมาณนั้นครับ
แต่เมื่อกี้ที่เขาเอาข้าวใส่กระสอบปกติมันกระสอบหนึ่งเนี่ยถ้ามัดปากบางบอกว่ามันจะได้แค่30 กิโลเนาะ
ใช่ครับ
แต่อันนั้นมันกระสอบละกิโล
36 โล 37 โล
โอ้งั้นแสดงว่าน้ำหนักมันได้
ครับ
โอ้โหนี่ อันนี้
อันนู้นนะ
โอ้โหแล้วลวงดูห้อยคอแทบหัก เม็ดใสมาก
ใช่ไหมมีที่ไร่
ถูกเม็ดใส ใสมากจริงใสจริง ถ้าเราฉีดตั้งแต่เริ่มต้นมันก็จะได้เหมือนที่บางได้นะครับเม็ดด่างเม็ดดำมันถามว่ามีไหมมีแต่ว่ามันน้อย
โอ้ไหลดีจังเลย มีแต่น้อย ครับ
แล้วดูความสมบูรณ์ใบธงคือข้าวเนี่ยได้อายุเกี่ยวแต่ใบธงยังใบยังสะอาด นั่นแสดงว่าความสมบูรณ์นะครับนี่ผมถึงได้บอกว่ากิ่งทองเป็นฮอร์โมนที่มหัศจรรย์
เอาแล้วลงแล้วรถเกี่ยว
และเรื่องต้นความแข็งแรงนั่นคือเลส ตอน
ไหลแล้ว
นี้เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วเนาะ
ไหลแล้วพี่น้อง
คืออันนี้ไม่มีเคมีเลยนะไม่ได้ผสมเลยผมทั้งเละทั้งอะไรไม่ได้ผสมเคมีเลยนั่นน่ะหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีนั่นเลยใช้นี่อย่างเดียวเลย
นี่เจ้าของนายืน
แล้วเมื่อกี้รวมๆกันก็
โอ้บังมันไปหน่อยเดี๋ยวมันไหลโจกเลยนะ
จะทำต่อเลย
ทำต่อเลย
เมื่อกี้รวมกันแล้วเทนเดอร์กี่ลังนะ
3 ลังครับ
3เมื่อกี้มะอีก2ใช่ไหม5ลังแล้วของพี่วาเอาอีก
โอ้ไหลดี
2เป็น 7มันเกิดอะไรขึ้นเนี้ย เก
เห็นผล
เป็นไง150กับ110
อะไร 150
ความสูงของอิหมัมความสูง 150กับความสูง120
อ๋อ
เหลืองอลามทั้งทุ่ง
110 อันนี้พอๆของบางเขานะความสูง
อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อกว่า เนื้อกว่า
อันนี้มันแก่งใช่ไหมกี
มันเนื้อกว่าเยอะ
โอ้เนื้อกว่าเยอะ
ของไอ้หม่ำมันรีบมันเยอะ
โอ้ชักเขาเกี่ยวไปแล้วเฉลี่ยไร่ละ90เนาะ
งามบาง
ที่มันงาม
90ไม่เกิน95
95โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวดูตั๋วดูบินกันในวันพรุ่งนี้ พี่น้องครับ มาแล้วเมื่อกี้ฝนตกพักไป
มาแล้ว
รถเกี่ยวมาแล้วนู่นเดิน เดินถนนมาเลยเชียว โอ้โหมันเป็นตะงึด <laughs> โอ้โหอะไรกันเนี่ย เหลืองอลามเต็มทุ่งเลยครับ บางแจ๋วไหมแบบเนี้ย
แจ๋วเลยแจ๋ว
โหดู
ของงานนี่เลยนุชเลยเดี๋ยวขอคุยตรงนี้หน่อย
นี่ครับของบางสมคิด อันนี้95นะครับของบางสมคิดเกี่ยว เบอร์5มันกี่ไร่อะบางที่บางสมคิดเกี่ยวไป
17 ไร่
17 ไร่ได้ไป6อุ้ม
ยังไม่หมดนะ
อ่ะ
ไม่หมดยังไม่หมด
จะไม่หมดเหรอ
ยัง
อ้าวงั้นก็8อุ้มได้ดิ
ประมาณนั้นแหละ
อ้าว
เพราะว่าฝนตกนะแล้วก็หยุด
เขาหยุดก่อนใช่ไหมอ๋อเหลืออีกประมาณ2อุ้ม ได้ไปแล้ว6 อันนี้95 17หรือ18
ไหน95เนี่ยนะ
ไอเนี่ย ไอ
อ๋อ17 ไร่
17 ไร่ได้ไปแล้ว6 อุ้ม
ถ่ายกีดิถ่ายกีดิ
ถ่ายกี้หน่อยถ่ายกี้หน่อยแม่กี้หน่อยเกิน
ถ่ายกี้หน่อยนี่นี่
กี่อย่างกันเนี่ย
นี่
จบแล้ว
ข้างเคียง
แค่นั้นพอ
8 อุ้ม8 อุ้มก็ตีสักอุ้มละ2 ตันเนาะบังเนาะก็16 ตันตีคร่าวๆก่อน
อุ้มวะได้กี่ ไป6 อุ้มแล้วใช่ไหม
ได้ไป6แล้วเหลืออีก2 กี
อ๋อ 10 กว่าตัน
นะครับ โหดูเม็ดใสอันนี้ก็ใช้เลสลาวากับกิ่งทองทำสปีดเหมือนกัน นะครับดูคอแทบหักนะพี่น้องเอ้ย สวยกว่านี้ ต้องเรียกนางสาวไทยมาถ่ายคู่แล้ว ดูครับใบธงยังสมบูรณ์ยังเขียวใบตั้งอยู่ครับพี่น้องครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์และชัดเจน กีเดินมือไฟหลังดู <laughs> โอ้โหดู พี่น้องครับนี่คือ ผลผลิตได้แน่นอนครับต้นทุนที่ ลดลง ยาหนอนยาแมลงก็ลดลงพี่น้องครับเรา สบายแล้วครับชาวไร่ชาวเกษตรกรเรา นะครับ เลสลาวากิ่งทองใบหยก ไทม์สปีดเทนเดอร์มาช่วยพี่น้องเกษตรกรแล้วครับ